สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนับนารีวิวบ้านแบบบ้านสวยนะ วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้จ้า สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะ วันนี้เป็น EP 2 ใต้หลังคานะคะ ก็จะฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่าลายไม้นะคะ หน้าต่างนะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวานะ ก็จะใช้หน้าต่างเก่า เจ้าของบ้านอัดดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อใส่หน้าต่างนะคะ ทับหลังหนามาก เจ้าของและครอบครัวก่ออิฐเองนะคะ ไม่ได้จ้างช่าง ครอบครัวช่วยกันค่ะ ถมดินหมดกี่คันคะทั้งหลังนี่
40 คัน
40โอ้
นี่นักกีฬา
40 คัน
คันละ 260
โอ้
คันละ260เฉพาะแค่ดิน เจ้าของก็ตักเข้าเองใช่ไหมคะ
ให้เขาดันให้
อ๋อ
เอาข้าวออกเอาข้าวออกนั่นแหละคิด
260นี่เจ้าของรถดันให้
ใช่ใช่
ดันขึ้นไง
ดัน
ดัน ผมข้างนอกก่อนแล้วก็ดันขึ้นมา
ดินแต่ละที่ก็ราคาไม่เหมือนกันเนาะ ที่นี่260ดันด้วย ที่บ้าน250ดันด้วย
อันนี้มันดันขึ้นบ้านไง
ต่างกันคันละ 10 บาท ดันธรรมดา 250สานัดทวนความกว้างของบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดันขึ้นบ้าน
บ้านหลังนี้นะ ความกว้าง 7 เมตร ความยาว 14 เมตร พื้นที่ใช้สอย 98 ตารางเมตร ใช้เสาสำเร็จหน้า 6 ทั้งหมด 15 ต้นค่ะ หน้าต่างนะคะ ก็จะใช้หน้าต่างมือสอง เจ้าของบ้านซื้อมาจากบ้านหลังเก่า สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีช่องหน้าต่างทั้งหมดอยู่ 6 ช่อง หน้าต่างแต่ละช่องนะคะ ก็ราคาช่องละ 700 บาท ช่องหนึ่งก็จะมี 3 บานแบบนี้นะ ช่องละ 3 บานนะคะ ในส่วนของหน้าต่างเนาะ อันนี้เดี๋ยวเจ้าของจะขัดและ ลงชะแลกทาสีใหม่นะคะ ตอนนี้นะสนะก็ยืนอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ด้านหลังนี้เจ้าของจะต่อเติมออกมาอีกเป็นในส่วนของห้องครัวและห้องน้ำ หลังนี้เจ้าของทำไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าของก่อเอง ก็จะจ้างช่างแค่ในส่วนของโครงสร้างฉาบและปูกระเบื้องนะ บริเวณด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะ เจ้าของก็จะต่อเติมออกมาในส่วนของห้องครัวและห้องน้ำเหลือพื้นที่กว้างมากๆค่ะ ข้างหลังบ้าน หน้าต่างนะคะก็ใส่หมดทุกช่องแล้วนะ บ้านหลังนี้จะใช้หน้าต่างบานเก่านะคะทุกคน หน้าต่างแต่ละช่องนะก็จะ มีอยู่ทั้งหมด3บานนะคะทุกช่องเลยเป็นหน้าต่างขอบไม้ช่องกระจกนะคะ สวยงามเก๋ไก๋ไปอีกแบบค่ะหลังนี้นะในส่วนของหน้าต่างนะคะเจ้าของก็จะขัดและทาชแลกใหม่นะ หลังนี้สูงโปร่งโล่งมากค่ะและในส่วนของด้านในนะคะก็จะกั้นห้องแล้วนะคะห้องที่1ที่2ที่3ก็จะกั้นห้องทั้งหมด3ห้องนะ ในส่วนของพื้นก็ยังไม่ได้เทปูนนะคะในส่วนของพื้นก็ยังเป็นพื้นอัดดิน ในส่วนนี้เจ้าของก็จะรดน้ำให้ดินแน่นก่อน ในส่วนของหน้าต่าง UPVC 3 บานเลื่อนพร้อมเหล็กดัดความกว้าง 1.80 เมตรคูณความสูง 1.10 เมตรสีขาวอันนี้นะคะก็จะใช้ติดด้านหน้าของตัวบ้าน 1 ช่องราคานะคะก็อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะหน้าต่างอันนี้ซื้อมือสองแล้วค่ะ
สอง
นี่
บานละ700 กว่าบาท
บานละ700กว่าบาท
ทั้งวงนั่นแหละ700
ชุดหนึ่งทั้งชุดเลยนะเป็นหน้าต่างมือสองทั้งชุดเลย
เออ สามวง 2,000เนี่ยสามวงนี่ก็2,000
700 ไม้โหไม้แข็งมากเลยไม้เนื้อแข็งเนี่ย เดี๋ยวถ้าเอามาขัดทาชเล็กลงชเล็กใหม่สวย
ลายเนี่ย
จ้านี่สวย นี่ก็เป็นในส่วนของทับหลังหน้าต่างนะ ค่ะและสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาจาก EP 1 นะคะมีดังนี้อัดพื้นดินนะคะ40คันรถคันละ260บาทเนาะก็จะตกอยู่ที่ 10,400 บาทอิฐบล็อก 2,000 ก้อนนะคะทางนี้ราคาเริ่มต้นนะคะอิฐบล็อกก็อยู่ที่5บาทขึ้นไปนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทหน้าต่างเจ้าของบ้านใช้เป็นหน้าต่างมือ2ช่องละ700บาท6ช่องนะก็ประมาณ 4,200 บาทและหน้าต่าง UPVC นะ1ช่อง 4,000 บาทปูนทรายมาค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็อยู่ประมาณ 35,000 บาทอันนี้เจ้าของบ้านก่ออิฐเองนะคะทั้งหลังเลยในส่วนนี้ไม่มีค่าแรงช่างเนาะจากโครงสร้างค่าใช้จ่ายของ EP 1 นะจะอยู่ที่ 200,000 บาทตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกนะคะ EP 2 ประมาณ 35,000 บาทในส่วนของก่ออิฐใส่หน้าต่างนะคะบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะเจ้าของก็ทำไปเรื่อยๆนะสนะก็จะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมเรื่อยๆเช่นกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ